เอาจริงโรมาโน่เผยเอเย่นต์โอนาน่าคุยแมนยู ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวคนดังระบุ อัลเบิร์ต โบติเนส นายหน้าของอันเดร โอนาน่า มีการเจรจาโดยตรงกับแมนยูไนเต็ด ท่ามกลางอนาคตที่ยังไม่แน่นอนของดาบิด เดเคอา อัลเบิร์ต โบติเนส เอเย่นต์ของอันเดร โอนาน่า ผู้รักษาประตูอินเตอร์มิลาน มีการหารือโดยตรงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีม ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชาวอิตาเลียน โอนาน่ามีข่าวกับแมนยูไนเต็ดอย่างต่อเนื่อง ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากปีศาจแดงยังไม่สามารถหาข้อสรุปเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของดาบิด เดเคอาได้เลย ทั้งที่มันจะหมดลงอย่างเป็นทางการในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้แล้ว ส่งผลให้แมนยูไนเต็ดจำเป็นต้องพิจารณาเกี่ยวกับการเสริมทัพในตำแหน่งนายด่าน เผื่อว่า เดเคอา จะบอกลาทีมแบบฟรีๆ โรมาโน่เสริมว่า อินเตอร์จะไม่ขอปล่อยโอนาน่าถ้าไม่ได้ข้อเสนออย่างน้อย ห้าสิบ ล้านยูโร ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท โดยต้องมีเงื่อนไขที่ทำให้พวกเขาได้รับเงินเพิ่มด้วย อย่างเช่น เงื่อนไขที่พ่วงกับผลงานเป็นต้น ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สยามสปอร์ตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ